สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ จะพามาเบิ่ง การขยายพันธุ์ช้อนเงินช้อนทอง โดยวิธีการ ชำกิ่งนะครับ หรือว่าวิธีการควบแน่นนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ มาเลือกกิ่งที่เราจะไปชำก่อนนะครับ ตอนนี้ก็รีดออกก็ได้ครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะชำให้เพื่อนๆเบิ่งสัก3กิ่งนะครับ นี่เป็นกิ่งที่ผมเลือกมาเมื่อกี้นะครับ ได้3กิ่งนะครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์ก็มีนะครับ ขุยมะพร้าวนะครับ แช่น้ำยาเร่งรากนะครับ แล้วก็ถ้วยน้ำจิ้มนะครับ ที่เฮาเป็น ใส่เป็น ที่ใส่ขุยมะพร้าวในการชำนะครับ อันนี้เป็น น้ำยาเร่งรากนะครับ ที่ทำไว้คลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมแปะ ลิงก์ไว้ให้นะครับ อันนี้เป็น ถุงนะครับสำหรับการควบอากาศนะครับ แล้วก็ หนังยางนะครับสำหรับรัดถุงนะครับ วิธีชำก็ง่ายๆเลยนะครับเฮากะ อันนี้เป็นน้ำยาเร่งรากนะครับ นี่เป็น ตรงที่เขาจะเกิดรากนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็เปิดแผลนิดนึงครับ ใช้มีดกรีดก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็จุ่มน้ำยาเร่งรากไว้ ประมาณนี้นะฮะก็แช่น้ำยาเร่งรากให้กันนะครับ ขุยมะพร้าวก็จับยัดใส่นี้เลยนะครับ ครับบ่ต้องแน่นมากนะครับ เดี๋ยวรากจะเดินยากนะครับ แต่ก็ พยายามให้แน่นไว้เพราะว่าการโยกนะครับ การคลอนนะครับ อันนี้มันเก่า อาจจะมีเสียง เด็กร้องนิดหน่อยครับ หลังจากที่ ได้นี้แล้วเราก็ใส่ ยังก็ได้ครับทิ่มให้เป็นรูตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะได้เอากิ่งที่เราจะชำน่ะใส่ลงไปนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็กดนะครับ มันจะมีน้ำครับเทน้ำออกนะครับ พยายามตั้งให้อยู่ตรงกลางนะครับ เพราะว่าเวลาเรา ใส่ถุงพลาสติกคลุมก็จะได้ง่ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จากเสร็จแล้วเราก็ ใส่ถุงนะครับ ใส่ถุงพลาสติกนะครับ คลุมไว้นะครับ อยู่ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใส่หนังยางนะครับ รัด ตรงนี้นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ปล่อยทิ้งไว้สักประมาณ 3 อาทิตย์ครับ รากก็จะออกนะฮะ นี่เป็นการ ขยายพันธุ์ ช้อนเงินช้อนทองแบบ ง่ายๆเลยนะครับ เรียกว่าการ ชำกิ่งนะครับ หรือว่าการควบแน่นนะครับ พยายามอย่าให้อากาศออกนะครับ ทิ้งไว้ในที่ร่มนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ ถ้าเวลาเขาติดแล้ว ตรงนี้เขาจะพัดออกนะครับ เป็นสีน้ำตาลออก แล้วก็แตกใบไม้ขึ้นมานะครับ นั่นก็คือติด เราแค่มาเปิดอากาศออก อย่าเพิ่งเปิดเลยนะครับ เจาะมุมข้างบนออก แล้วจั่งเปิดอากาศนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดทีเดียวเดี๋ยวจะช็อกนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ